ไทย เยอรมนีกระชับความร่วมมือยกระดับความสัมพันธ์ หุ้นส่วน ทางยุทธศาสตร์ วันที่ 14 มีนาคม พุทธศักราช 2567 นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังของประเทศไทยและท่านนายโอลาฟ ชอส HE Mr. Olaf Scholz นายกรัฐมนตรีสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีร่วมกันตรวจแถวกองทหารเกียรติยศเต็มรูปแบบที่ทำเนียบนายกรัฐมนตรีเยอรมนีในเวลา 18 นาฬิกา ณ กรุงเบอร์ลินเขตที่ทำเนียบก่อนที่จะสำเร็จภารกิจสุดท้ายที่ประเทศเยอรมนีและกล่าวถึงความสัมพันธ์ระหว่างประเทศไทยกับเยอรมนีที่ก้าวเข้าสู่บทใหม่ซึ่งได้รับการเสริมสร้างในฐานะที่ไทยเป็นประชาธิปไตยที่มั่นคงและเป็นพันธมิตรกับเยอรมนีในภูมิภาคอินโดแปซิฟิกพร้อมเชิญเยอรมนีเยือนประเทศไทยอย่างเป็นทางการในโอกาสนี้ด้วย ในระหว่างการเยือนนายกรัฐมนตรีได้พบกับบริษัทสำคัญในเยอรมนีเพื่อส่งเสริมการลงทุนในประเทศไทยอย่างราบรื่นและเชิญบริษัท SME ของเยอรมนีมาร่วมมีส่วนร่วมทางเศรษฐกิจในประเทศไทยพร้อมกับแสดงความยินดีในการรับการสนับสนุนเพื่อการเจรจา FTA ไทย สหภาพยุโรปที่จะส่งเสริมการค้าและการลงทุนต่อไป รัฐบาลไทยได้ประกาศวิสัยทัศน์ IGNITE_THAILAND เพื่อเป็นศูนย์กลางในหลายด้านเช่นท่องเที่ยวการแพทย์และสุขภาพการเกษตรกรรมการบินการขนส่งและการผลิตยานยนต์พร้อมเชิญชวนเยอรมนีมาร่วมพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญและรับการลงทุนเพื่อสนับสนุนวิสัยทัศน์ของไทยในการเป็นศูนย์กลางการบินและการขนส่ง นอกจากนี้ไทยยังมุ่งเน้นการผลิตยานยนต์ไฟฟ้าในประเทศเพื่อลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกและคาร์บอน นอกจากนี้ยังมีการเสนอโครงการฝึกอบรมเพิ่มเติมแก่นักเรียนอาชีวศึกษาไทยเพื่อแก้ไขปัญหาการขาดแรงงานในบริษัทเยอรมันในประเทศ ในการแถลงข่าวร่วมกันนายกรัฐมนตรีเยอรมนียืนยันความสำคัญของความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจระหว่างประเทศไทยและเยอรมนีและเสนอการสนับสนุนไทยในการเข้าร่วม OECD และการเจรจาความตกลงเขตการค้าเสรีพร้อมกับหารือเกี่ยวกับความร่วมมือในหลายด้านเช่นการวิจัยและพัฒนาแรงงานอาชีวศึกษาและการเกษตรกรรม ในส่วนสุดท้าย นายกรัฐมนตรีไทยได้ขอบคุณและหวังว่าจะได้ต้อนรับนายกเยอรมนีในการเยือนประเทศไทยอย่างเป็นทางการในอนาคตและอยากเห็นผลสำเร็จจากการหารือระหว่างประเทศในวันนี้